สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ มี หลายสำนักหลายแนวทางแม่นๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลข เพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พิเศษบนนะคะ เด่นสี่นะคะ ชุดสองตัว สี่สองกับสี่แปดนะคะ เด่นศูนย์นะคะ ชุดสองตัว ศูนย์สองกับศูนย์แปดนะคะ หยกทิพย์ข้อมูลบนรางวัลที่หนึ่ง มีหนึ่งมีสี่มีห้ามีเจ็ดนะคะ เด่นสี่นะคะ ชุดสองตัวบน สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปด ชุดสามตัว เก้าสี่แปดนะคะ เซียนม้าทองคำท่าช้างมีหนึ่งมีห้ามีแปดนะคะ ชุดสองตัว สามหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนะคะ บนล่างนะคะ ข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่างโดยจุก เอ็ม เอ นะคะ มีแปด มีสอง มีเจ็ด มีหนึ่ง มีสองนะคะ เด่นสองกับเจ็ดนะคะ ชุดสองตัว สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะ นาทีทองบนล่างวงจรตัวเกิดมีหนึ่ง มีห้า มีเจ็ดนะคะ ชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะคะ ล็อกล่างโดยราชันเด่นหนึ่งนะคะ ชุดสองตัว ห้าหนึ่ง กับแปดหนึ่งนะคะ แจ็คพอตแตกมหารวยช่วยให้เป็นเศรษฐีเด่นเก้านะคะ ล่างนะคะ ชุดสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด นะคะ อังเปาล่างเด่นสองนะคะ ชุดสองตัวล่าง สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด นะคะ สอลายไทยบนเด่นหนึ่งกับห้านะคะ ชุดสองตัวสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่ห้าแล้วก็แปดห้านะคะ เลขลับร้อยแปดนะคะ บนเด่นสามนะคะชุดสามตัวหกสามเจ็ด ชุดสองตัวบนสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดนะคะล่างเด่นสี่นะคะชุดสองตัวล่างสี่หนึ่งสี่สี่สี่แปดนะคะ รวยเลขเงินล้านชุดเดียวเด่นเก้านะคะ ชุดสามตัวสองเก้าหนึ่งชุดสองตัวเก้าหนึ่งนะคะ ยอดมหาเฮงสองตัวมาตัวสองกับห้านะคะ ชุดสองตัวบนห้าห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้า สองตัวมาตัวล่างศูนย์กับแปดนะคะชุดสองตัวล่างแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ เจ็ดอาจารย์ดัง วิ่งล่างหนึ่งกับห้าตัวเดียวห้านะคะชุดสองตัวล่างห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ รวยแน่นอนวิ่งบนสี่นะคะชุดสามตัวห้าสี่เก้าชุดสองตัวสี่สองกับสี่เก้านะคะ หยกทิพย์ วี ไอ พี หนึ่งกับสี่นะคะตัวเดียวหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดเซียนเด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดนะคะชุดสองตัวห้าสาม หกสามเจ็ดสามห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้านะคะ ฟันธงศึกล่างเด่นหนึ่งเด่นสองเด่นหกนะคะสรุปหนึ่งนะคะ ชุดเดียวมั่นใจบนเด่นสี่นะคะชุดสามตัวเก้าสี่ศูนย์นะคะ วี ไอ พี ออนไลน์เด่นสี่นะคะรางวัลที่หนึ่งต้องมีสี่สองสี่เก้าหนึ่งสี่สามสี่ เด่นศูนย์นะคะเลขท้ายสองตัวศูนย์หกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปดศูนย์นะคะ ชุดพิเศษรวยเด่นเจ็ดนะคะชุดสองตัวเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเซียนเด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์นะคะชุดสองตัวแปดห้า แปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดชุดสามตัวสามศูนย์เจ็ดกับสามห้าเจ็ดนะคะ ศิลาเลขข้อมูลหลักสิบสองแปดกับเจ็ดแปดนะคะชุดสองตัวสองเจ็ดสองสองสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดชุดสามตัว หกสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะคะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวแปดศูนย์กับสองศูนย์นะคะชุดสองตัวแปดหนึ่งแปดเก้าแปดสอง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 เก้าสองหนึ่งนะคะ ฝันเห็นเด่นชัดเลขลอตเตอรี่เด่นเก้านะคะ ลองแปดกับสี่นะคะชุดสามตัวสองสามเก้าหนึ่งสี่แปดนะคะชุดสองตัวเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าแปดสี่สองสี่หกสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดสี่ห้านะคะ ล็อกเลขดังผังเลขเด็ดนะคะเด่นสี่นะคะชุดสองตัวเด่นสี่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปดสองสี่หกสี่เจ็ดสี่ ชุดสองตัวเด่นศูนย์ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์ชุดสองตัวเด่นสามสามห้าสามหกสามเก้าหนึ่งสามศูนย์สามเจ็ดสามนะคะ สิงโตนำชัย เอ่อเด่นเจ็ดรางวัลที่หนึ่ง ชุดสามตัวสองห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดชุดสองตัวหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะเลขท้ายรัฐบาลเด่นสองชุดสองตัวสองศูนย์สองห้าสองหกนะคะ เทพประธาน ดาวติดฟ้าเด่นแปดชุดสองตัวแปดหนึ่งแปดสามชุดสามตัว ห้าแปดสามดาวติดดินศูนย์ชุดสองตัวศูนย์สามศูนย์เก้านะคะ คนตาทิพย์ข้อมูลหลักสิบศูนย์หกกับห้าหกนะคะชุดสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าแปดหลักสิบเลขท้ายสองตัวห้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะคะชุดสองตัวนะคะห้าห้า ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ เก่งจริงเจ้าแม่ทองมาเด่นหนึ่งกับแปดตัวเดียวแปดนะคะชุดสองตัวหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดเก้าชุดสามตัวหนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าแปดนะคะ แสนคมเมืองสมุทรรางวัลที่หนึ่งเด่นสามชุดสามตัวหนึ่งห้าสามชุดสองตัวหนึ่งสามห้าสาม เลขท้ายสองตัวเด่นเจ็ดชุดสองตัวเจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ เสือนำโชครางวัลที่หนึ่งเด่นเก้าชุดสามตัวหนึ่งเก้าสาม แปดเก้าห้าชุดสองตัวเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดเลขท้ายรัฐบาลเด่นสามชุดสองตัวสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ดนะคะ อาจารย์ดอกรักสองสี่ชี้ขาดบนห้านะคะชุดสามตัวศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดชุดสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ชี้ขาดล่างเก้าชุดสองตัวล่างหนึ่งเก้า สี่เก้า แปดเก้านะคะ โล่รางวัลบนเด่นหนึ่งนะคะชุดสามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะชุดสองตัวสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะล่างเด่นแปดนะคะชุดสองตัวล่างแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ หวยรัฐบาลให้เลขเด่นบนกันล่างด้วยทั้งเลขเด่นและเลขรองคู่เด่นหนึ่งกับเก้าเด่นสุดหนึ่งนะคะ สายน้ำนำโชคบนเด่นเจ็ดนะคะชุดสองตัวบนศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดชุดสามตัวสองหนึ่งเจ็ด ห้าแปดเจ็ดนะคะล่างเด่นแปดนะคะชุดสองตัวล่างแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ ซอง วี ไอ พี สรุปเลขเฉียบขาดบนเด่นแปดนะคะชุดสองตัวบนแปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ดชุดสามตัวศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดเจ็ดนะคะ เลขม้าวิ่งวิ่งบนห้ามาแน่ชุดสองตัวห้าหนึ่ง ห้าหกชุดสามตัวแปดห้าหกวิ่งล่างสี่มาแน่ชุดสองตัวล่างศูนย์ส สี่ หก สี่ นะคะ เบอร์ชัวร์จริงบนเด่นสามนะคะชุดสองตัวสามหนึ่ง สามห้าล่างเด่นศูนย์นะคะชุดสองตัวศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้านะคะ เลขแม่นบนเด่นเจ็ดนะคะชุดสองตัวศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดชุดสามตัวเก้าศูนย์เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด แปดสี่เจ็ดนะคะ เลขเข้าตาวิ่งบนห้าชุดสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดชุดสามตัวศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าสี่นะคะ เซียนเลขวิ่งตัวเดียวบนเด่นสี่นะคะชุดสามตัวห้าสี่แปด เก้าสี่หนึ่งชุดสองตัวสี่หนึ่ง สี่แปดวิ่งตัวเดียวล่างหกชุดสองตัวหกหนึ่ง หกสี่นะคะ ดีสุดยอดบนเด่นสี่นะคะบนล่างนะคะชุดสองตัวสี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดนะคะ สายฟ้าผ่าบนเด่นหนึ่งนะคะชุดสองตัวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดชุดสามตัวแปดหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ดล่างเด่นสี่นะคะชุดสองตัวล่างสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดนะคะ เซียนฟันธงชุดบนเด่นห้านะคะชุดสองตัวห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดชุดสามตัวห้าสองห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง หกห้าสี่ชุดล่างเด่นแปดชุดสองตัวแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะคะ หมูเซียนบนล่างเด่นสี่นะคะชุดสองตัวสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่ศูนย์นะคะ ด่วนเก้าเก้ารับวิ่งบนสี่นะคะชุดสองตัวสี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะหากพูดผิดพลาดประการใดหรือมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปวิดีโอต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้านี้นะคะ